สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมาริสา เกียรติประเสริฐ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สองนะคะ วันนี้จะมาฉีดยาเข้าทางกล้ามเนื้อให้กับผู้ป่วยค่ะ โดยขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจสอบแผนการรักษา ตรวจสอบการ์ดยากับยาฉีดเมื่อหยิบออกจากที่เก็บ ล้างมือให้สะอาด เตรียมอุปกรณ์ ถาด ชามรูปไต กระปุก ฟอร์เซป อับสำลีแอลกอฮอล์ อับสำลีแห้ง การ์ดยา และแอมป์ยา คำนวณขนาดยาที่จะต้องเตรียมให้ถูกต้อง เลือกขนาดกระบอกฉีดยาให้เหมาะสมกับปริมาตรยา ตรวจสอบยาลงมาหลอดยาให้หมดก่อนหักหลอดยา ทำความสะอาดรอบคอขวดก่อนหัก ดูชื่อยาข้างหลอดยาเทียบกับการ์ดยาก่อนหักหลอดยา ดูดยาเข้ากระบอกฉีดยาโดยไม่ให้หัวเข็มสัมผัสกับปากหลอดยา ดูดยาตามปริมาตรที่คำนวณได้ เปลี่ยนหัวเข็ม ตรวจปริมาตรยาว่าครบหรือไม่ อ่านชื่อยาเทียบกับการ์ดยาอีกครั้งก่อนทิ้งหลอดยา ยกถาดยาไปที่เตียงผู้ป่วย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมาริสา เกียรติประเสริฐนะคะ วันนี้จะมาฉีดยาเข้าทางกล้ามเนื้อ โดยฉีดยาพาราเซตามอลนะคะ เพื่อบรรเทาอาการปวดและลดไข้ ผู้ป่วยชื่ออะไรคะ สมปองค่ะ นามสกุลค่ะ มาเรียนค่ะ ชื่อผู้ป่วยตรงกับการ์ดยานะคะ เลือกตำแหน่งและวัดระยะของกล้ามเนื้อบริเวณที่จะฉีด ทำความสะอาดบริเวณที่จะฉีด ไล่อากาศให้เห็นหยดน้ำที่ปลายตัดของหัวเข็มแล้วถอดปลอกเข็ม ทำผิวหนังบริเวณที่จะฉีดยาให้ตึง หงายปลายตัดของหัวเข็มขึ้น แล้วแทงเข็มฉีดยาลงไปตามองศาและความลึกของบริเวณกล้ามเนื้อที่จะฉีดยา เลื่อนมือที่ขึงผิวหนังมาฟิกหัวเข็ม ดึงลูกสูบขึ้นเบาๆเพื่อทดสอบว่าแทงเข็มเข้าไปในหลอดเลือดหรือไม่ ถ้าไม่มีเลือด ฉีดยาเข้าไปช้าๆ เมื่อฉีดยาหมด ใช้มือฟิกหัวเข็ม จับสำลีก้อนเดิมมากดบริเวณที่ฉีดยาแล้วดึงเข็มออก ใช้สำลีก้อนเดิมหรือสำลีแห้งกดเบาๆบริเวณที่ดึงเข็มออกมาสักครู่ จัดท่าให้ผู้ป่วยและเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย